สำลีนี่โดนแทงข้างหลัง สำลีน่าสงสารมาก สำลีรู้ไหมว่าทำไมทุกคนจะต้องออกจากสำลี สำลีทำอะไรให้เขา แค่กูเล่นเฟซ กูเล่นเฟซอ่ะ กูไปกดการ์ตูนอ่ะกดอ่ากดไลค์ให้ให้ป้า มึงถึงขั้นจะแจ้งจับกูอ่ะกูจะอยู่หาหอกทำไม กูก็กินข้าวสำลี แค่กูกดไลค์กูเล่นเฟซเนี่ย มึงถึงขั้นจะแจ้งจับกูอ่ะ ใครกันแน่ที่ไม่มีความจริงใจ ถ้ามึงเกลียดกูก็ต้องเกลียดด้วยเลยเหรอ แล้วถ้ากูรักใครอ่ะทำไมมึงไม่รักตามกูบ้างอ่ะ มึงเคยจริงใจกับใครบ้างไหมสำลี มึงหาว่าพ่อแม่ไม่รักไม่จริงใจ เชื่อพวกนี้ไม่ได้โดนหักหลัง แสดงว่าสำลีเนี่ยอำมหิตมากเลยนะ อำมหิตมากโคตรเลวมาก พ่อแม่เดินตามหาลูกมึงต้อยต้อยต้อยเลี้ยงลูกให้มึงอยู่ เลี้ยงลูกให้มึงทุกวัน คนที่ตายไปอ่ะ สำลีเปที่อยู่ในเถียงอ่ะมีมุ้งอ่ะตาชาญเตรียมกลางไว้ให้ลูกมึงตลอด มึงมึงบอกว่าพวกเขาไม่รักมึงพวกเขาหลอกมึงพวกเขาไม่จริงใจกับมึงอ่ะ ไอ้พวกไม่จริงไม่ใช่ไอ้พวกไม่จริงใจนี่เหรอสำลีช่วยมึงอ่ะ ไอ้พวกไม่จริงใจอ่ะไปรับลูกมึงที่อุบลไอ้พวกไม่จริงใจพาลูกมึงไปตรวจที่ โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพนู่นไอ้พวกไม่จริงใจอ่ะนอนเฝ้ามึงที่โรงพยาบาลอ่ะ ไอ้พวกไม่จริงใจไปรับมึงมา ไอ้พวกที่ไม่จริงใจเนี่ยแหละ ไปรับพระอาจารย์ไปรับผีเจ้าเข้าทรงทุกอย่างเพื่อที่จะมาตามหาลูกมึง ไม่ใช่ไอ้พวกไม่จริงใจนี่เหรอ เรียกว่าเสือกเหรอแต่มึงคงเรียกว่าเสือกเพราะมึงไม่ให้ไม่เคยให้ความจริงใจกับใคร เสือกไปรับลูกมึงเองเสือกไป พาลูกมึงไปตรวจเองเสือกไปเฝ้ามึงที่โรงพยาบาลเองเสือกไปหาพระอาจารย์หาหมอทำหมอทุกอย่าง เพื่อที่จะมาตามหาลูกมึงเสือกเอง วันทำบุญร้อยวันเสือกไปนึ่งข้าวเสือกไปทำกับข้าวล้างถ้วยล้างจานรับแขกเสือกเองไม่มีความพวกกูนี่ไม่มีความจริงใจเลย เสือกล้วนๆแล้วมึงยังมามาบอกว่ามึงพาแม่ไปกินข้าว ไม่มีบุญคุณเลยพาแม่ไปกินข้าวกี่ครั้งต่อกี่ครั้งพาพ่อไปหาหมอ แล้วภาพที่เห็นล่ะสำลี แม่นอนโรงพยาบาลกี่คืนน่ะทำไมมึงไม่ไปนอนเฝ้าบ้าง ทำไมมึงไม่ไปนอนเฝ้าบ้าง กูนอนเฝ้าอ่ะ กูก็อยากเห็นนะอยากเห็นว่ามึงกลับไปนอนบ้านเถอะวันนี้กูจะนอนเฝ้าแม่ ไม่มีถึงแม้กูกับมึงจะไม่คุยกันมันต้องมีคนสื่อสารมาวันนี้มึงอีสำลีจากจะนอนเฝ้าแม่กูก็กลับบ้าน แต่มันไม่มีไง แล้วยังเสือกมาทวงว่าโอ้พาแม่ไปกินข้าว ให้เงินแม่ให้นู่นให้นี่พาแม่ไปกินข้าวกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเขาก็ไม่นึกถึงหรอกมึงอะ เปล่า มึงเอาแม่ไปเป็นเพื่อนคุยเอาแม่ไปเป็นที่ระบายมึงทะเลาะกันกับผัว เอาแม่ไปเป็นที่ระบายอยากคุยนู่นคุยนี่อยากเลิกกันกับผัว แล้วพอพาพาแม่ไปกินข้าวนะ มึงก็ถ่ายรูปไม่งั้นก็โพสต์ถ่ายรูปส่ง เอฟ ซี ก็ส่งเงินมาให้กินข้าวแล้วก็ให้ยาย แต่โอนผ่านบัญชีมึงไง มึงเลยทึกทักเอาเองว่าเพอเจอเอาเองว่านั่นคือเงินของมึงที่ให้ยายที่เลี้ยงยาย มึงล่ะมีความจริงใจกับใครบ้างไหม แม้แต่ผู้ช่วยจอร์จ มึงยังนินทา มึงไม่นึกถึงใครเลย นินทาว่ายังไงมึงอยากรู้ไหม นินทาว่า มาล่อแขกมึงอืมใส่สั้นมาล่อแขกมึง อยากได้ผัวใหม่ มึงเคยจริงเนี่ยแหละมึงเคยจริงใจกับใครบ้างไหม แล้วสุดท้ายมึงก็จ้างคนไปถ่ายรูปผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่ มึงรู้ว่าการถ่ายรูปน่ะ มันจะมันจะเกิดผลยังไงแต่มึงก็ถ่ายแต่มึงก็จ้าง โดยที่มึงไม่นึกถึงใครเลยถ้ามึงไม่นึกถึงกูนะมึงควรนึกถึงเพื่อนมึง ผัวเพื่อนมึงก็เป็นลูกน้องผู้ใหญ่เก่าถ้าปลดเนี่ยมันต้องปลดยกทีมไง สำลีแล้วเนี่ยไม่ ไม่ว่าเหรอที่ ที่มันจะบอกว่ามึงแทงข้างหลังมันเหมือนกันน่ะ มึงก็แทงข้างหลังเพื่อนมึงโดยที่ปลดผัวมันออก มึงรู้ว่าถ้าผู้ใหญ่ออกลูกน้องก็ได้ออกถ้ามึงคิดถึงถ้ามึงนึกถึงเพื่อนมึงตัดกูออกไปเลยอ่ะ มึงรู้ว่าผัวเพื่อนมึงอ่ะ ต้องได้ออก แล้วอย่าบอกนะว่ามึงก็โดนแทงข้างหลังเพราะมึงไปแทงเขาก่อนไงปางตายอ่ะ เข้าใจใช่ไหมสำลีแล้วมึงบอกว่าพวกญาติๆนี่ แทงข้างหลังมึง เห็นไหมมีการอัดคลิป มีการอัดคลิปเสียงเนี่ยมันไม่นาน มันเพิ่งอัดคลิปเสียงมึงไม่นานเองสำลีแต่ก่อนมันก็ไม่อัดหรอก กูต่างหากไหมที่ต้องบอกว่าโดนแทงข้างหลัง กูรักมึงขนาดไหนกูซื่อสัตย์กับมึงขนาดไหน มึงยังบอกว่ามึงจะเอาตำรวจมามึงจะแจ้งตำรวจมาจับกู กูไม่จริงใจกับมึงตรงไหน มึงเคยจริงใจกับกูบ้างไหม มึงเคยจริงใจกับไอ้ไหลบ้างไหม มันไม่ใช่ว่าโอ้ยจู่ๆแล้วเขาจะไปฝั่งนู้นแล้วโหมไปฝั่งนี้โหมมันมีเหตุและผลเหมือนที่มึงอ่ะ มึงกล้าพูดออกมาได้ยังไงว่ามึงโดนมึงโดนแทงอ่ะมึงโดนแทงข้างหลังอีสำลี อีอำมหิต พ่อแม่ช่วยมึงทุกอย่าง ญาติพี่น้องเอ่ยงานบุญร้อยวัน มีใครบ้างที่อยู่กับมึง มี เอฟ ซี ที่ รายล้อมอยู่กับมึงไหม มีช่องที่ เออเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้ช่องเปรตที่อยู่กับมึงอะ มาให้กำลังใจมึงไหมมาทำกับข้าวช่วยมึงไหม แต่มึงคงมองไม่เห็นเพราะคนพวกนี้ไม่มีเงินให้มึง มึงถึงบอกว่าพวกนี้ไม่มีความจริงใจเพราะเขาไม่มีเงินให้มึงกูไม่มีเงินให้ไอ้ไหลไม่มีเงินให้พ่อแม่ไม่มีเงินให้ สรุปคือไม่มีใครจริงใจ ถ้าใครมีเงินให้มันโอนเงินให้มันซื้อของให้มันนู่นนี่นั่น มึงเชื่อได้เลยว่าเขาจริงใจกับมึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมึงอยากได้เงินอยากได้เงินจากเขา เท่าที่กูเคยอยู่กับมึงมาใครที่โอนเยอะใครที่ซื้อผ้าให้มึงเยอะมึงจะคุยแบบจริงใจเลยอ่ะเขารักมึงจริง เขาจริงใจกับกู แต่ไอ้พวกที่ทำงานให้ มึงมึงไม่เห็นความดีของเขาหรอก มึงบอกว่าเขาไม่จริงใจ แล้วกูก็อยากถามมึงเหมือนกันนะอันนึงอ่ะ มึงบอกว่า มึงสู้อยู่กับมึงสู้อยู่คนเดียวกับคดีเนี้ย ก็ลูกมึง จะให้กูไปสู้ยังไงนั่นมันลูกมึงมึงก็สู้ไปสิผัวกับเมียมึงอ่ะ มึงมีผัวมึงก็สู้กับผัวมึง แล้วอีกอย่างนะมึงบอกว่าพวกกูไม่ save ไม่ save คดีลูกมึงไม่ save ลูกมึง ยังไงอ่ะ ต้อง save ยังไง กูก็ให้การไปตามที่ กูรับรู้มากูเห็น ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้เหรอที่ save คดีลูกมึง หรือหรือยังไงอ่ะ หรือยังไงแต่เท่าที่กูรู้มากูเห็นน่ะ มึงส่งข่าวให้คนอื่นให้เพจเล่นเรื่อง ลูกมึงอ่ะ ตั้งแต่ทุกลูกทุกเรื่อง ที่มึงรู้จากเจ้าหน้าที่มา มึงให้มึงส่งให้เพจเล่น มึงกูว่ามึงไหมอ่ะไม่ save ลูกมึงเอง มึงควรเพลาๆบ้างกับเพจ แม้แต่คดีแม้แต่คดีในศาลมึงยังส่งมึงยังส่งให้เพจเล่น ทั้งทั้งที่ แล้ว แล้วมึงก็หาว่าทุกคนขายข่าวขายข่าวแต่ตัวขายข่าวอ่ะอยู่ที่มึงนั่นแหละ มึงส่งมึงส่งให้มั่วเลยอ่ะ แค่ไหนแค่ไหนสำลีที่เรียกว่าจริงใจจริงจัง แล้วก็อยากอยากถามกับสำลีบ้างนะแม้แต่เดี๋ยวนี้ สำลีเคยจริงใจกับใครบ้างไหม กูเชื่อได้เลยตั้งแต่ผู้ช่วยจอร์จ ป้าถอถุง แม้แต่เดี๋ยวนี้อีสำลีก็ลับหลัง พูด ลูกป้าถอถุงไปทำงานที่ไหนพัทยานู่นนี่นั่นเยอะแยะ แต่ไม่ขอเอ่ยนะว่าว่ากูได้ยินมาจากไหน คนอื่นน่าจะได้ยินเยอะแล้วล่ะ มันถึงมาถึงหูกู เนี่ยแหละกูถึงบอกว่า มึงให้ความจริงใจกับคนอื่นก่อนแล้วมึงจะได้ความจริงใจกลับมา แสดงว่าที่พวกกูทำดีกับมึงเนี่ยช่วยมึงด้วยความจริงใจเนี่ยมึงมองข้ามหาว่าพวกกูตอแหลเสือก เพราะว่าถ้าไม่เสือกนี่มึงไม่พูดออกมาหรอกนะว่าพวกกูไม่จริงใจ มึงบอกออกมาได้ตัดพ้อออกมาได้ว่าอืมก็ตัดพ้อพ่อแม่ที่คลิปไอ้ไหลเอามาเปิดอ่า ก็มันตัดพ้อธรรมดา ไม่ใช่สำลีคลิปนั้นน่ะมึงบอกว่ามึง มึงเอ่ยอ่ะมึงหาว่ากูขโมยกำแพงมึงหาว่าไอ้ไหลได้เงินเยอะแล้ว จากจากการที่ลูกมึงตาย แล้วสุดท้ายเป็นไงอ่ะกูไปขโมยกำแพงมึงตรงไหนไอ้ไหลมันก็ทำคลิป พวกเขาได้เยอะแล้วมึงบอกอ่ะ แล้วสุดท้ายมึงอะไรมึงหาว่ากูขโมยกำแพง แล้วมึงก็โพสต์ สุดท้ายมึงก็ลบโพสต์อ่ะเพราะมันไม่เป็นความจริงมึงกล่าวหาไงมึงอยากให้แม่เชื่อว่า สิ่งที่มึงพูดน่ะเป็นความจริง หาอยากให้แม่เชื่อว่ากูอ่ะขโมยกำแพงบ้านมึงจริงๆแต่สุดท้ายเป็นยังไงมันไม่ใช่ไงสำลีมึงถึงลบโพสต์ เหมือนที่มึงไลฟ์สดแล้วมึงซ่อนน่ะ มันไม่ได้มีความจริง มึงหัดจริงใจกับใครก่อนกับคนอื่นก่อน มึงคิดอยู่ตลอดว่าทุกคนเข้ามาหาผลประโยชน์กับมึง อีส้มโอมันก็เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้รักกูจริงหรอกมันอยากได้เงินกับกูมันทั้งทั้งที่ ดูไว้นะสำลี มันไม่มีใครหรอกนะที่ทำฟรีและไม่มีใครหรอกนะที่เขาอยากจะทำให้ ถ้ารู้ว่ามึงพูด นินทาเขาลับหลัง เนี่ยแหละกูถึงบอกว่า มึงไปนินทาใครลับหลังมึงไปทำให้ใครเขาเกลียดโกรธลับหลังหรือเปล่า ลูกมึงถึงได้ตกอยู่ในชะตากรรมแบบนั้น มึงไปคิดทบทวนดีๆนะ เพราะการนินทาของมึงอ่ะมันกลายเป็นนิสัยสันดาน หรือเปล่ามึงถึงไม่รู้ว่ามึงไปว่าให้ใคร แม้แต่ป้าถอถุงเขาจริงใจกับมึงแค่ไหนแต่ก่อนอะ ซักกางเกงซักกางเกงขี้กางเกงเยี่ยวให้ให้ลูกมึง มึงยังว่าให้เขาได้ เพิ่งมาถูกกันเมื่อตอน นักข่าวกลับบ้าน แล้วก็ทะเลาะกันอีกแล้วก็ถูกกันอีกมึงไม่เคยเห็นความจริงใจของเขาหรอก